ท่านอ๋อง เสียงสะอื้นอู้อี้ดังขึ้น น้ำเสียงนุ่มนวลกลับยิ่งกระตุ้นความปรารถนาของบุรุษ ทำให้เขาเข้ามาลึกกว่าเดิม นางแหงนศีรษะขึ้น นิ้วเท้างอเข้าด้วยกัน สองมือขยุ้มผ้าห่มใต้ร่าง ราวกับทำแบบนี้จะต้านทานความรู้สึกเสียวซ่านในร่างกายที่เพิ่มทวีมากขึ้นได้ แต่ไม่นาน นิ้วมือของนางก็ถูกเขาคลายออก เปลี่ยนเป็นประสานกับนิ้วมือเรียวยาวแข็งแรงของเขาอย่างแนบแน่นแทน ร่างกายท่อนล่างมีสิ่งใหญ่โตของเขาขยับเข้าออกอย่างไม่ปราณี เคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณดั้งเดิมของมนุษย์ จริงๆด้วย ผู้ชายอดกลั้นไม่ได้ อดกลั้นนานเข้าจะกลายร่างเป็นหมาป่า เขายื่นหน้ามาจะจูบปากนาง นางรีบเบือนหน้าหนีพลางร้องอู้อี้ ข้ายังไม่ได้สีฟัน ไม่ถูก ท่านยังไม่ได้สีฟัน ห้ามจูบข้า ยังพูดไม่จบ ร่างเล็กบางก็ถูกเรือนร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มทาบทับ ริมฝีปากถูกประกบปิด แถมยังขบเม้มเนื้อนุ่มในปากนางอย่างรุนแรง เหมือนกำลังแก้แค้นนางที่เมื่อครู่นี้พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา ทำเอานางรู้สึกชาไปทั้งปาก แต่นางพูดความจริงนี่นา ทว่าปฏิกิริยาของท่านอ๋องคือ ข้าไม่รังเกียจเจ้า ดังนั้นเจ้าก็ห้ามรังเกียจข้าเช่นกัน เมื่อทุกอย่างยุติลงในที่สุด นางนอนอยู่บนเตียง เนิ่นนานทีเดียวกว่าหัวสมองที่ขาวโพลนจะมีสติกลับคืนมา จากนั้นนางรู้สึกว่าบุรุษที่ทาบทับอยู่บนตัวนางเกร็งตัว นอกจากนี้ร่างกายท่อนล่างยังรู้สึกว่าถูกขยายและถูกเติมเต็มอย่างชัดเจน อาหนานแปลกใจ เขาไม่ได้ถอนตัวออกมา เวลาอยู่บนเตียงปกติเขาจะคำนวณระยะปลอดภัยของนาง ไม่ต้องสงสัย คนโบราณก็มีวิธีคิดคำนวณของพวกเขาเหมือนกัน เพียงแต่สิ่งที่เข้าใจยากพวกนั้น สตรีที่ไม่รู้ภาษาโบราณอย่างอาหนานฟังไม่เข้าใจเท่านั้นเอง หากอยู่ในระยะไข่ตกของนาง ต่อให้ท่านอ๋องผู้นี้ไม่ได้มีความสุขถึงขีดสุด เขาก็ยอม และจะต้องถอนหัวไชเท้าออกมาในช่วงเวลาสำคัญเสมอ ดังนั้นการทำเช่นนี้ของเขาหมายความว่า การต่อต้านครั้งแรกของนางประสบความสำเร็จแล้ว ในที่สุดก็ทำให้บุรุษดื้อรั้นแทบตายคนนี้ยอมตามใจนางจนได้อย่างนั้นหรือ อาหนานรู้สึกว่าเรื่องนี้เหลือเชื่อ ช่วงที่ท้องฟ้าสลัวราง นางยังนอนไม่ตื่นก็ถูกใครบางคนก่อกวนจนตื่น จากนั้นชายหนุ่มที่ดวงตาเหมือนเปล่งแสงได้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เปลื้องเสื้อผ้านางออกทันที หยัดกายท่อนล่างเข้ามาในกายนาง ที่ร่างกายนางรองรับตัวตนของเขาได้อย่างราบรื่นแสดงให้เห็นว่า ตอนที่นางยังไม่ตื่น เขาทำให้ร่างกายนางชุ่มชื้นพอแล้ว เตรียมความพร้อมให้นางตอนนางหลับ ทำให้นางไม่อาจต่อต้านเขาได้ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น อาหนานจับต้นชนปลายไม่ถูก นางเคยได้ยินคนบอกว่า ปกติบุรุษจะมีอารมณ์ทางเพศตอนเช้า แต่ฉู่ป้าหนิงชอบใกล้ชิดกับนางตอนกลางคืนมากกว่า ตอนกลางวันส่วนใหญ่ เขาจะรักษาภาพลักษณ์ของสุภาพบุรุษผู้เคร่งขรึม เหมือนบุรุษที่ระงับความต้องการทางเพศของตัวเอง ดังนั้นต่อให้มีปฏิกิริยาตอนเช้า ส่วนมากเขาจะอดทนให้ผ่านพ้นไป แล้วไฉนวันนี้จึงจับนางกินเหล้า หรือเป็นเพราะอดกลั้นมา10 วันจนทนไม่ไหวแล้ว อาหนานดีใจมากที่การต่อต้านอำนาจเผด็จการครั้งแรกของตัวเองมีแนวโน้มที่ดี ขณะกำลังกระหยิ่มใจนั่นเอง เสียงแหบพร่าเจืออารมณ์ปรารถนาที่ยังหลงเหลืออยู่ของบุรุษที่ทาบทับตัวนางอยู่ก็ดังขึ้น เขาสาดน้ำเย็นใส่นางโครมใหญ่ ทำให้นางตระหนักว่าตัวเองดีใจเก้อเสียแล้ว อำนาจเผด็จการไม่เคยถูกล้มลง เพียงแต่อำนาจเผด็จการไม่อยากสู้กับนางเท่านั้นเอง เขาบอกว่า แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น หากตั้งครรภ์ก็คลอดออกมาเถอะ ใบหน้าเปื้อนยิ้มของอาหนานชะงักค้าง จะกลั่นแกล้งกันแบบนี้ไม่ได้นะ อีกอย่างแค่ครั้งเดียวจะรับรองได้อย่างไรว่านางจะตั้งครรภ์ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องหลายครั้งหน่อยกระมัง ด้วยความใจร้อน อาหนานทำเรื่องน่าอายมาก นางดึงหมอนมารองไว้ใต้ก้น ป้องกันไม่ให้ของเหลวที่อยู่ในร่างกายไหลออกมา จากนั้นยื่นมือไปโอบเขาไว้แน่นไม่ให้เขาจากไป ถึงขั้นใช้สองขาเกี่ยวเขาไว้ด้วย เหมือนปีศาจแมงมุมที่ดูดพลังจากบุรุษอย่างไรอย่างนั้น การบีบรัดอย่างกระทันหันของนางทำให้เขาครางเสียงแผ่วออกมา สิ่งที่ฝังอยู่ในกายนางเริ่มขยายตัวอีกครั้ง ท่านอ๋อง วันนี้อากาศดีจริงๆ เหมาะกับกิจกรรมทำลูก พวกเรามาต่อกันเถอะ อาหนานทุ่มสุดตัว ไม่สนใจหรอกว่าฟ้าจะสว่างหรือยัง ทำตัวอ่อนละทวยพลางกระซิบคำพูดยั่วเย้าข้างหูเขา ดวงตานิ่งลึกมีสีเข้มขึ้น ชายหนุ่มที่อดกลั้นมานานโอบร่างนางไว้ อาวุธใต้ร่างถูกดันลึกเข้าไปอีกหลายส่วน กว่าทั้งสองคนจะยุติกิจกรรมบนเตียง ท้องฟ้าก็สว่างจ้าแล้ว อาหนานขยับนิ้วไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว ได้แต่นอนหายใจหอบอยู่บนเตียง ท่ามกลางแสงสว่างสีขาว อาหนานลืมตามองชายหนุ่มที่เปลือยเปล่าลุกขึ้นช้าๆ เรือนร่างกำยำปรากฏที่เบื้องหน้านาง เขาคลุมเสื้อตัวหนึ่งเสร็จก็ออกไป ผ่านไปครู่หนึ่ง ฉู่ป้าหนิงกลับมา และอุ้มเด็กสาวที่นอนหมดแรงอยู่บนเตียงไปอาบน้ำที่ห้องเล็กด้านข้าง อาหนานซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดเขาอย่างว่าง่าย ปล่อยให้เขาทำความสะอาดร่างกายนาง น้ำอุ่นโอบล้อมนางไว้ รูขุมขนทั่วร่างกายขยายออกรู้สึกสบายไปทั้งตัว ท่านอ๋อง ข้าอยากมีลูกชายอีกคน แบบนี้ฉู่ฉู่จะได้ไม่ต้องลำบากมาก ข้าไม่อยากให้นางแบกรับอะไรมากเกินไป อีกอย่างแบบนี้เสด็จแม่จะได้ไม่คิดแต่จะส่งคนเข้ามาในจวนของเรา ลงมือครั้งเดียวได้ผลประโยชน์หลายทางจริงหรือไม่ อาหนานพูดขณะมีความสุขกับการปรนนิบัติของเขา แน่นอน นางไม่ได้พูดกับเขาตรงๆว่า เสด็จแม่ของท่านรอจังหวะหาเรื่องจับผิดข้าอยู่ตลอดเวลา บุรุษต้องอยู่ตรงกลางระหว่างมารดากับภรรยา ความจริงเป็นเรื่องที่ทุกข์ใจมาก นางเองไม่ใช่สตรีที่เอาแต่ใจ ไม่มีทางตั้งคำถามปัญญาอ่อนอย่าง ถ้าเสด็จแม่ของท่านกับข้าตกน้ำพร้อมกัน ท่านจะช่วยเลือกใครก่อนเพื่อมาทดสอบเขาแน่นอน ชาติก่อน อาหนานเคยได้ยินคำพูดหนึ่ง ความรักทนรับบททดสอบไม่ได้ หากผู้หญิงคนใดวิ่งไปทำเรื่องปัญญาอ่อนโดยอ้างว่าเป็นบททดสอบของความรัก ผู้หญิงคนนั้นก็โง่เต็มทีแล้ว นางไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่ ฉู่ปาหนิงชะงักการกระทำ เอ่ยเสียงทุ้มหนัก ข้าไม่มีทางยอมให้เสด็จแม่ส่งคนเข้ามา ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น เขามีแต่จะโยนสาวงามพวกนั้นออกไปเหมือนขยะ ไม่เคยไว้หน้าไทเฮาแม้แต่น้อย แต่เสด็จแม่จะตำหนิข้าได้ พระองค์จะคิดว่าเป็นเพราะข้าไม่เป็นศรีภรรยาและขี้หึง ถึงได้ครอบครองท่านไว้คนเดียว เหมือนคนที่หวงสุขาไว้แต่ไม่ยอมอึ อาหนานบ่นในใจ ฉู่ปาหนิงแค่นเสียงเย็น ข้ายินดีให้เจ้าครอบครอง อาหนานอยากบิดหูเขาและบอกเหลือเกินว่า หลายอย่างไม่ใช่ว่าท่านคิดอย่างไรก็จะทำอย่างนั้นได้ ต่อให้ท่านเผด็จการเพียงใด ก็ไม่อาจดูแลได้ทั่วถึง ไม่ต้องกังวล เขาใช้ใบหน้าที่ถูกไอร้อนรมจนเปียกชื้น ถูไถใบหน้านาง พูดด้วยน้ำเสียงน่าดึงดูด ทางด้านเสด็จแม่ ข้าจะเป็นคนไปพูดเอง นางไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เว้นแต่ อาหนานเห็นประกายเย็นเยียบในดวงตาเขา ขณะกำลังจะถามว่า เว้นแต่อะไร เขาก็ประคองหน้านางและจุมพิตนางอย่างอ่อนโยนเสียแล้ว กลืนความสงสัยของนางลงไปทั้งหมด ไม่ปล่อยให้นางพูดอีก หลังอาบน้ำเสร็จ ฉู่ป้าหนิงอุ้มเด็กสาวที่ร่างกายไร้เรี่ยวแรงกลับไปที่เตียง ส่วนตัวเองกลับแต่งตัวเรียบร้อย จากนั้นโน้มตัวลงมาจูบหน้าผากนางพลางเอ่ยว่า เหนื่อยก็นอนพักอีกสักครู่เถอะ อาหนานดึงแขนเสื้อเขาพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ท่านอยู่เป็นเพื่อนข้านะ ฉู่ป้าหนิงยิ้มนั่งลงข้างเตียง ปล่อยให้มือนุ่มนิ่มของนางดึงมือใหญ่ของเขาไว้ อาหนานเหน็ดเหนื่อยมากจริงๆ ดึงมือเขามาวางไว้ข้างแก้ม ปากแต้มรอยยิ้มหวานและหลับไปช้าๆ ก่อนนอนสิ่งที่คิดในหัวคือ หวังว่าครั้งนี้นางจะตั้งครรภ์ ถ้าเป็นเช่นนั้นได้ก็ดี อาหนานตื่นขึ้นมาตอนกลางวัน กินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็พาซาลาเปาน้อยไปเยือนจวนว่าการ ถือโอกาสนี้อำลาฮูหยินผู้ว่าการด้วย เหอฮูหยินรู้ข่าวเรื่องที่พวกเขาจะกลับเมืองหลวงจากสามีแล้ว สีหน้าเศร้าสร้อยเล็กน้อย แต่ยังคงยิ้มแสดงความยินดีกับนาง อาหนานอยู่ที่นี่มาเกือบ3 ปี ในช่วงเวลานี้คนที่ช่วยเหลือนางมากที่สุดก็คือเหอฮูหยิน นางเคารพอีกฝ่ายเหมือนพี่สาวคนโต เมื่อต้องจากกันย่อมอาลัยอาวรณ์เป็นธรรมดา อีกทั้งกลับเมืองหลวงคราวนี้ ไม่รู้เมื่อใดจึงจะได้พบกันอีก 2 วันต่อมา อาหนานใช้เวลาไปกับการเก็บข้าวของ ในที่สุดก็ถึงวันที่ต้องจากไป แม่ทัพเหยียน ผู้ว่าการเหอสามีภรรยา เหวินเหลียง และนายกองในค่ายทหารส่วนหนึ่งมาส่ง ท่านอ๋อง รอให้เรื่องทางนี้เรียบร้อยแล้ว จื่อซิวจะกลับเมืองหลวง เหวินเหลียงพูดพลางชะเง้อคอมองเข้าไปในรถม้า ทุกคนต่างรู้ว่าเขามองหาอะไร เพียงแต่ไม่ปริปากพูด ปล่อยให้เขาร้อนใจ ท่านอ๋อง ขอให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นปลอดภัย เหยียนหวี่กับผู้ว่าการเหอประสานมือพูด อาหนานอุ้มลูกสาวเอ่ยอำลาเหอฮูหยิน ซาลาเปาน้อยยังไม่เข้าใจความหมายของการจากลา ได้แต่จ้องทุกคนด้วยท่าทางน่ารัก ในที่สุดก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น อาหนานก็ขึ้นไปนั่งบนรถม้า คนที่นั่งรถม้าคันเดียวกับนางยังมีหลู่หลันกับหลู่ชุย สาวใช้สองคนนี้ต้องช่วยดูแลท่านหญิงน้อยกับใครบางคนที่อาจเมารถ หลู่ชุย เหวินเหลียงร้องเรียกหลู่ชุยที่กำลังจะปีนขึ้นรถม้า จังหวะที่นางหันกลับมา เขายิ้มน้อยๆ รอข้ากลับเมืองหลวงไปแต่งเจ้าเข้าบ้านนะ หลู่ชุยยิ้มจนคิ้วโค้งตาโค้ง เผยให้เห็นเขี้ยวเล็กๆในปาก บ่าวไม่รีบร้อนเจ้าค่ะ ใต้เท้าเวินดูแลตัวเองให้ดีก่อนดีกว่า ได้ยินความห่วงใยที่แฝงอยู่ในคำพูดนาง เหวินเหลียงยิ้มกว้าง จากนั้นถอยออกมา ให้รถม้าเคลื่อนตัวออกไป รักษาตัวด้วย ฉู่ปาหนิงตวัดตัวขึ้นรถม้า ประสานมือให้กลุ่มคนที่มาส่งเขานอกกำแพงเมือง จากนั้นหันหัวม้าจากไป นั่งอยู่บนรถม้า อาหนานคิดถึงเมื่อ2 ปีก่อน นางเดินทางมาเมืองถงเฉิงตามลำพัง ทว่าบัดนี้เมื่อเดินทางกลับ ข้างกายนางมีสามีกับลูกสาว ทำให้นางรู้สึกว่าชีวิตพร้อมสมบูรณ์ ท่านแม่ เด็กน้อยออกเดินทางไกลเป็นครั้งแรก รู้สึกแปลกใหม่กับสิ่งต่างๆข้างนอกอย่างยิ่ง เกาะหน้าต่างมองทิวทัศน์ พอเห็นของที่ไม่รู้จักก็หันกลับมากระตุกเสื้ออาหนาน ชี้ไปไกลๆ และให้อาหนานอธิบายให้ฟัง อาหนานรู้สึกขบขันเล็กน้อย ทั้งที่สิ่งที่นางอธิบาย เด็กน้อยฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ยังถามอย่างไม่รู้เบื่อ เวลานางอธิบาย เด็กน้อยก็จะเบิกตาจ้องนางซื่อๆ หน้าตาเหมือนเข้าใจ แต่ก็เหมือนไม่เข้าใจ ทำให้คนเห็นแล้วอยากขบกัดนางหลายๆที แน่นอน ทุกครั้งเวลาอาหนานขบกัดเด็กน้อย การโต้ตอบของเด็กน้อยก็จะร้ายกาจไม่เบาเช่นกัน เด็กน้อยถูกนางขบกัดมากเข้าก็เรียนรู้ที่จะกัดตอบ มีครั้งที่นางทิ้งรอยฟันลึกที่มองเห็นชัดเจนไว้บนหน้าอาหนาน ประกอบกับผิวของอาหนานเนียนนุ่มไร้มลทิน รอยฟันนั้นชัดเจนมาก ทำเอาคนในจวนที่ไม่รู้เรื่องมองนางด้วยสายตาประหลาด แค่นี้ยังไม่พอ ตอนกลางคืนฉู่ป้าหนิงกลับมาเห็นเข้า ยังขมวดคิ้วหมุ่นเพราะเรื่องนี้อยู่นาน สีหน้าโกรธขึง คืนนั้นสองแม่ลูกถูกเขาอบรมไปรอบหนึ่ง พระชายา ท่านหญิงน้อยนิสัยเหมือนท่านอ๋อง หลู่หลันยกผลไม้ตากแห้งกับขนมมาให้สองแม่ลูกพลางพูดยิ้ม ได้ยินจางมามาบอกว่า สมัยเป็นเด็กท่านอ๋องก็นิ่งเงียบเหมือนท่านหญิงน้อย อย่างนั้นหรือ อาหนานถามด้วยความประหลาดใจ จับจ้องซาลาเปาน้อยด้วยความสนใจ เวลานี้เอง มือขาวเนียนหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กยื่นไปที่จาน จากนั้นสองแม่ลูกคว้าลูกกวาดนุ่มนิ่มรสชาติเดียวกันขึ้นมา ก่อนอื่นใช้ปากกัดชิม พบว่ารสชาติไม่เลว จึงหรี่ตายิ้มและยัดลูกกวาดเข้าไปในปากทั้งหมด จากนั้นเคี้ยวแก้มตุ๋ยจนใบหน้าพองออก ดูเหมือนกบที่ถูกเป่าลมอย่างไรอย่างนั้น พอกินหมดก็ยื่นมือออกไปใหม่ การกระทำที่เหมือนกันถึงเพียงนี้ ทำให้คนรู้สึกว่าสองแม่ลูกเซ่อซ่าเหมือนกัน หลู่หลันคิดในใจ ข้าผิดไปแล้ว ท่านหญิงเป็นลูกสาวที่พระชายาเป็นผู้ให้กำเนิดแน่นอน ท่าทางโง่งมเหมือนกัน ใช่แล้ว หลู่หลัน ครั้งนี้เจ้าจะเมารถหรือเปล่า ต้องเตรียมพร้อมล่วงหน้าหรือไม่ อาหนานกินไปถามไป หลู่หลันยิ้ม บ่าวไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้บ่าวไปขอยาลูกกลอนป้องกันอาการเมารถจากหมอหลวงหวังมาแล้ว ได้ยินว่าใช้ได้ผลทีเดียว บ่าวกินตอนเช้าหลังตื่นนอน ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกว่าเมารถ พระชายาต่างหากต้องกินสักเม็ดหรือเปล่าเจ้าคะ อาหนานไหวไหล่ ไม่ต้องหรอก ตอนนี้ข้าปกติดี รอให้ถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทาง เจ้าค่อยเอามาให้ข้าแล้วกัน หลู่หลันคิดถึงอุปสรรคและความยากลำบาก เมื่อ3 ปีก่อนตอนพวกนางเดินทางมาเมืองถงเฉิง ในใจรู้สึกเศร้าเล็กน้อย โดยเฉพาะตอนสุดท้ายที่อาหนานเมารถ ทำให้นางรู้สึกกลัวจริงๆ หลู่หลันคิดไม่ตกเช่นกันว่าไฉนจึงมีคนนั่งรถม้าอย่างปกติได้เกือบ10 วันถึงเริ่มเมารถ ฟังดูไม่น่าเป็นไปได้จริงๆ ระยะทางระหว่างเมืองหลวงกับเมืองถงเฉิง โดยทั่วไปใช้เวลาประมาณครึ่งเดือน แต่เนื่องจากห่วงว่าบนรถมีสตรีและเด็ก จึงตั้งใจลดความเร็วลง ทำให้การเดินทางที่ควรใช้เวลาครึ่งเดือน ยืดออกไปเป็น1 เดือน ระหว่างทาง เนื่องจากมีทหารม้าเหล็กที่ฉู่ป้าหนิงเป็นผู้นำทางตลอดทางจึงราบรื่นไร้อุปสรรค ไม่มีโจรภูเขามารุกราน อีกทั้งทุกครั้งเวลาพวกเขาผ่านหมู่บ้าน ไม่ว่าท้องฟ้าจะมืดหรือยัง พวกเขาจะยังพักค้างคืน การเดินทางครั้งนี้ไม่เคยต้องนอนกลางแจ้งเลย ทำให้เวลาถูกยืดออกไป แม้อาหนานรู้สึกว่าการนั่งรถอยู่ในรถม้าทั้งวันน่าเบื่อมาก ทั้งยังอยากให้รถม้าวิ่งเร็วหน่อย แต่เมื่อคิดว่าลูกยังเล็ก นางจึงอดทนไว้ พอรถม้าเคลื่อนที่ไปได้10 วัน อาการเมารถของอาหนานก็ปรากฏตัว นางคลื่นไส้อย่างรุนแรง เรื่องนี้ทำให้ฉู่ปาหนิงมอบกองทหารให้องครักษ์ดูแล ตัวเองทิ้งม้าและเปลี่ยนมานั่งในรถม้าเป็นเพื่อนอาหนาน หลู่ชุยกับหลู่หลันไปนั่งในรถม้าคันอื่น บนรถม้า อาหนานเอนกายอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มอย่างอ่อนแรง ใบหน้าอวบอิ่มซูบตอบลงอย่างรวดเร็ว ฉู่ปาหนิงขมวดคิ้วแน่น ร่างกายท่อนบนนั่งเหยียดตรง มั่นคงดุจขุนเขา เพียงเพื่อให้สตรีในอ้อมกอดรู้สึกสบายขึ้นหน่อย แม้อาหนานอาเจียนจนน้ำดีจะออกมาหมดอยู่แล้ว ทั้งยังกินไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่นางก็รับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำให้นาง ทั้งยังสงสารเขาที่นั่งอยู่อย่างนี้ครึ่งวันโดยไม่ขยับตัว ทำเอาร่างกายแข็งชาไปครึ่งซีก ท่านอ๋อง ท่านพิงผนังรถเถอะ จะได้ไม่เหนื่อยมาก อาหนานดื่มน้ำเปล่าจากมือเขาพลางเสนออย่างอ่อนแรง ข้าไม่เป็นไร เจ้ารู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง ฉู่ป้าหนิงซับเหงื่อบนหน้าผากให้นาง ดวงตาหม่นลง อาหนานพอเข้าใจความรู้สึกของเขาจากสีตาที่เปลี่ยนแปลงไป นางรู้ว่าตอนนี้เขาอารมณ์ไม่ดี ดูท่าทางแล้ว ต่อให้นางไม่สบายตัวเพียงใดก็ต้องปลอบใจเขาก่อน หาไม่เขาก็จะเป็นกังวลเกินไป ไม่เป็นไร ข้านอนพักสักครู่ก็ดีขึ้น อาหนานพูดพลางหันไปมองซาลาเปาน้อยด้านข้าง ที่เล่นลูกกลมที่ทำจากผ้าแพรอยู่ รู้สึกละอายใจเล็กน้อย นางสู้เด็กน้อยคนหนึ่งยังไม่ได้ด้วยซ้ำ เรื่องนี้ทำลายความมั่นใจในตัวเองของนางเกินไปแล้ว ซาลาเปาน้อยคงรู้สึกถึงสายตาของนางจึงหันมามอง จากนั้นวางของที่อยู่ในมือและคลานเข้ามา ซบอยู่บนอกนางพลางยื่นมือเล็กป้อมออกมาลูบหน้าอกนาง พูดอย่างไร้เดียงสาว่า ท่านแม่ ลูบ ลูบ ลูบหน้าอกแปลว่าไม่เป็นอะไรแล้ว อาหนานหัวใจอ่อนยวบทันที กอดเด็กน้อยแนบอกและจูบใบหน้าแดงเรื่อของนาง แม่ไม่เป็นไร ชูชูเหนื่อยหรือเปล่า มานอนกับแม่ดีหรือไม่ เด็กน้อยส่ายหัวอย่างยืนกราน คลานออกจากตัวนางและไปนั่งข้างท่านพ่อที่กอดท่านแม่ที่ไม่สบายอยู่ อาหนานขยี้หัวเด็กน้อยยิ้มพูดกับฉูปาหนิง ท่านอ๋อง ชูชูเหมือนท่าน ฉูปาหนิงยกมุมปากยิ้มแล้วกดตัวนางแนบอก นอนพักอีกสักครู่ อีกครึ่งชั่วยามก็ถึงหมู่บ้านแล้ว เห็นเขายืนกรานดังนั้น อาหนานจึงซบอกเขาอย่างว่าง่าย ความจริงนางนอนไม่หลับ หัวสมองหนักอึ้ง ในอกรู้สึกคลื่นไส้ เป็นอาการของคนเมารถ น่าเสียดายที่ยาลูกกลอนที่ปรุงโดยหมอหลวงหวังนางกินแล้วไม่ได้ผล ไม่อาจบรรเทาอาการของนางได้ หากบอกว่ายาลูกกลอนของหมอหลวงหวังไม่ดี แต่หลู่หลันกินแล้วกลับมีสีหน้าปกติ ไม่มีแม้แต่อาการคลื่นไส้ด้วยซ้ำ ดังนั้นอาหนานจึงได้แต่ขดตัวอยู่ในอ้อมกอดของท่านอ๋องอย่างเศร้าใจ ถึงจะรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้น ระดับการเมารถของนางรุนแรงกว่าเดิม ตอนกลางวันยามอยู่ในรถม้าแทบไม่ได้สติ ร่างกายที่เอาแต่นอน แม้ไม่มีโรคก็ต้องเป็นโรคจนได้ จวบจนวันหนึ่ง อาหนานทนไม่ไหวแล้วจึงเสนอว่า ท่านอ๋อง ท่านขี่ม้าแล้วให้ข้านั่งไปด้วยเถอะ ไม่ได้ ฉู่ป้าหนิงปฏิเสธทันทีอย่างไม่ต้องสงสัย อาหนานรู้ว่าเขากังวลเรื่องใด จึงได้แต่ต่อรอง เอาอย่างนี้ เวลาอยู่ในป่าเขาที่ไร้ผู้คน ท่านขี่ม้าแล้วให้ข้านั่งไปด้วย ถ้าหากผ่านเมืองหรือหมู่บ้าน ข้าจะกลับไปนั่งในรถม้า ท่านอ๋อง ข้าขอร้องล่ะ ไม่อย่างนั้นยังไม่ทันถึงเมืองหลวง ข้าคงม่องเท่งไปซะก่อน ม่องเท่ง ฉู่ปาหนิงไม่เข้าใจความหมายของคำนี้ ก็หมายถึงตายไง ฮือ คำพูดที่ยังพูดไม่จบของนางถูกมือใหญ่อุดไว้เสียก่อน ห้ามพูดคำว่าตาย ฉู่ป้าหนิงโมโห น้ำเสียงเยียบเย็นขึ้นหลายส่วน อาหนานเห็นเขาทำหน้าบึ้งตึงก็อยากถอนหายใจในใจ บุรุษผู้นี้จริงจังกับนางอย่างนี้มาตลอด ถือคำพูดนางเป็นจริงเป็นจัง ไม่มีอารมณ์ขันแม้แต่น้อย ดังนั้นหลายเรื่องอาหนานจึงได้แต่จินตนาการอยู่ในหัว หากไม่ระวัง หายนะจะเกิดเพราะปากตัวเองได้ อาหนานเหลือบมองเด็กน้อย เห็นนางกำลังเล่นของเล่นอย่างจริงจัง จึงทำใจกล้าลุกขึ้นมาและจุมพิตริมฝีปากเขาปลอบโยน ตื้อเขาไปเรื่อยๆ บดเบียดริมฝีปากกับเขาอยู่นาน ในที่สุดชูป้าหนิงก็ตกลง พออาหนานถูกท่านอ๋องของนางกอดแนบอกและพาไปขี่ม้า ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป น้ำตาก็แทบไหลออกมา ในที่สุดก็รู้สึกเหมือนฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ส่วนซาลาเปาน้อยที่น่าสงสาร ถูกพ่อแม่ทิ้งให้สาวใช้กับมามาเป็นคนดูแล ในที่สุดอาการเมารถของใครบางคนจึงแก้ไขได้ กลางเดือนหก พวกเขาเดินทางถึงเมืองหลวงในที่สุด